ยังเลยครับ ข้าวแล้วเนี่ย
โอ้เนื้อนู่นก็ยังมีนะครับ อันนี้พระองค์ละ10 บาทนะครับอย่างนี้
แกะทะลุก็รุ่นแรก
เป็นแนวพระเขี่ยกองครับ
แกะมันเห็นรอยแกะแต่นี่ไม่ใช่นี่มันเป็นฝังขึ้นมา มันไม่ มาแล้วไม่ไหว อีกปีซื้ออะไรต้มหมูไม่ไหว
สวัสดีครับพี่เพื่อนครับผม HappyBangpu นะครับ พระเพียบ
ไม่ทำไงจะไปหาตัวเองเจอ
ไปค่อยดูครับ
ไป จะหลบอยู่ข้างหลังนั่นแหละ เฮ้ยนี่ไง
ของป๋ามาขายทุกวันหรือเปล่าครับ
วันครับ
ขายทุกวันที่ตรงข้ามวัดตำหรุนี้ใช่ไหมฮะ
บ้านผมอยู่เนี่ยอยู่ที่สาย28
อ๋ออยู่ภาษาครับ ส่วนใหญ่พระนี่คือเช่ามาหรือไปเหมาตามบ้านมาครับ
บ้านมั่งเยอะ
ส่วนใหญ่เป็นพระเหมา
เก็บไปมั่งก็ได้ เก็บไปมั่งก็มี
เป็นพระเก็บนะฮะพระเหมาก็มีนะ
มีครับ ทุกแผงอ่ะมีเก็บมีเหมาหมดทุกแผง
ส่วนใหญ่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพระที่เราเอามาขายเนี่ย
แต่ว่าเหมาก็ หลักร้อยหลัก
หลักร้อยหลักพัน
เนี่ย
ถ่ายในแบบบ่อยที่สี
ต้องถ่ายนะกรก่อน
ไม่ได้กูมันได้ อันนี้พี่จี พี่จี พี่จี
เช่าเฉียนเนี่ย
จีเฉยเฉย
ว้าย
เรื่องเลยไปเนี่ย
นี่หลวงพ่อปานครับ
ฉีเฉียงเฉียง ฉีเฉียงเฉียง
มีเฉียงเฉียงด้วย
ตรงนั้นเท่าไหร่
ตรงเนี้ยสวย
เนี่ย
อุ้ยยันนี่นะ
เนี่ย
9
สวย
เท่าไหร่ล่ะ
อันนี้พ่อเงินใช่ไหมครับ
1,500
จอบเล็กหรือจอบใหญ่ <laughs>
ติดหลี
ก็เป็นจอบเล็ก สวยมากเลย อันนี้เปิดเท่าไหร่เนี่ย
นี่รีโมทรถแกเห็นว่า
อันนี้เปิดไว้2,000
เปิดไป2,000ไม่แพงนะ
ไม่ใช่เหรอ
ครับ
เขาบอกเขาขายกูทุกวันเลยนะ วันหนึ่ง3,000 4,000 5,000กูบอกพระมันโอ้โหซ่อมก็ไม่ได้แล้วไม่ได้ตื่นเช้ามาแกตกใจอ่ะทำไมไปมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยวะ
ครับเมื่อกี้ก็ พาไปดู 2-3 แผงนะครับ พี่เพื่อนๆครับพระเยอะนะแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เพ้นรายละเอียดให้นะครับใครว่างก็ผ่านมาครับอยู่ตรงข้ามกับวัดตำรุแล้วกันนะครับปักหมุดมาที่วัดตำรุ สมุทรปราการนะครับรับรองนะครับมาแถววัดตำรุแล้วถามแถวคนแถวนั้นเนี่ยเจอแน่นอนนะครับก็คือ อยู่ติดถนนใหญ่ก็คือติดถนนที่เป็นเขาเรียกว่าถนนตำรุคลองเก้านะครับ ฟังผมนะครับ ถนนตำรุคลองเก้านะครับจะเห็นแน่นอนนะครับเพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ก่อนอื่นนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านใดชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแผงต่อไปครับ
เฮ้ยต่อยแล้วโคตีน
โหแผงนี้ เยอะนะครับ โหมีพระเยอะนะครับแผงนี้ครับแต่พอดีเจ้าของแผงไม่อยู่นะครับ นี่ครับ ก่อน
ใช่เขาคุยกันตอนเขา
โอ้
อะไรอาจารย์อะไรอ่ะ ไม่เขาต่อได้ 500
อันนี้สวยนะครับ
แต่เขาต่อแค่100 เดียว โอ้ยซื้อไปร้าน
สวยมากแต่เจ้าของแผงไม่อยู่ครับ
โอ้โหผมไม่ธรรมดาอาจารย์
โสธรสวย
ราคาเขาหรอก พันก็ซื้อ
นี่จะเป็นแบบพระแบบองค์ละ50 บาทนะครับ สวัสดีครับ เปิดบินได้เยอะไหมครับ
ยังไม่เปิดเลยนะ
ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ
ครับผม
มาขายตอนกี่โมงครับ
มาสัก10 โมงได้พี่
10 โมงตอนนี้ที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่นี่ประมาณ11 โมงนะครับ ส่วนใหญ่จะมากันสายๆครับแต่เราขายทั้งวันถึงเย็นเลยใช่ไหม
ถึงประมาณสัก3 โมงเย็นนะครับ
บ่าย 3นะครับ สวยมากครับขอบคุณครับเฮงๆครับ
ครับ
นี่ครับ ก็มาถึงร้านนี้ครับร้านนี้ใหญ่จริงๆครับ ใหญ่สุดใน3-4 ร้านที่ผ่านมาเลยนะครับ
เดือน
น้ำเต้าเนี่ยใหญ่อันนี้น้ำเต้ารับทรัพย์นะครับป๋า
ใช่ครับ
โอ้โหอันเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
อย่างนี้แหละครับ
ครับ
เอาไป150 ครับ
อันนี้คือ
น้ำเต้าแท้ครับ
น้ำเต้าแท้เลยครับเนี่ยผมนี่ครับยังมีนี่อยู่นะฮะโอ้โห
แท้ครับ
นี่ เราเพียบเลยครับ เพียบเลย สมเด็จก็พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนี่ ของป๋าชื่ออะไรครับป๋าครับ ขออนุญาตนะครับ
ป๋าสันติ
ป๋าสันติ
ถุมงคล ทุกชนิด
ครับป๋ามาขายทุกวันไหมครับ
มาอังคารถึงอาทิตย์
อาคารถึงอาทิตย์นะครับ
ครับตั้งแต่8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
ครับ
30 นาที
เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นถนนเป็น ตรงข้ามกับวัดตำรุ
ใช่
อยู่เขาเรียกว่าถนนตำรุคลองเก้าที่ผมพูดถูกใช่ไหมครับถูกต้องโอเคเจอแน่นอนนะครับ
ถูกต้องครับ เจอแน่นอนครับจะมีรถเซฟิโลนิสสันเซฟิโลสีดำจอดอยู่
ไม่ ครับ จะมาเจอของป๋าสันตินี่คือวันอังคารถึง
อาทิตย์
อาทิตย์โอ้โหทุกวัน
ครับ
อยู่แค่วันจันทร์หนึ่งวันใช่ไหมครับ
ครับวันจันทร์ไปพระประแดงครับ
วันจันทร์จะขายที่พระประแดง
ครับ
ที่เขาเรียกว่าตลาดพระประแดงอาเขตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
มีลูกค้าประจำอยู่
แล้วรายได้ต่อวันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับป๋าครับ
รายได้ต่อวัน ก็พอเลี้ยงตัวเองได้ครับ
พอเลี้ยงตัวเองไม่บอกจำนวนนะ
พอเลี้ยงตัวเองได้
จะบอกว่าขายเป็นแสนไปแล้วเดี๋ยวสรรพากรเข้ามา
ครับก็ต้องขอบคุณลูกค้า
ครับ
ลูกค้าติดใจแล้วครับ
ครับ ก็คือเรามาเลือกกันเลยเอาที่ชอบใช่ไหมครับ
ครับ ลูกค้าเช่าพระหนึ่งชอบก่อน
ครับ
นะครับหลักของมันคือชอบก่อน
ครับ
สองราคาแล้วเราตกลงกันสองคน
ครับ ครับ ครับพูดไปเลยครับก็คือเราตกลงกันสองคน
ครับสองคนถูกใจก็เอาไป
ครับ ถูกใจก็เอาไปครับ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วตั้งแต่โควิดเขาบอกว่าวงการพระเครื่องซบเซานี่จริงไหมครับ
ตั้งแต่โควิดมาก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะ
ครับ
นะครับไปเยอะแต่ที่เหลืออยู่ก็โอเคต่อสู้กันไปเพราะว่างานพวกนี้มันเป็นงานคนหลังเกษียณการทำงาน
คนหลังเกษียณนะ
ครับหลังเกษียณการทำงานอย่าให้เป็นภาระของลูก
ครับแล้วเซียนเดี๋ยวนี้เขาผมไปเดินตลาดนะเซียนรุ่นใหม่เยอะนี่
ครับ
ป๋า จะมีอะไรฝากถึงเซียนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการมาเนี่ยเขาบอกว่า โอ้ตอนนี้เขาเห็นแต่เซียนคนนั้นคนนี้รวยคนรุ่นใหม่อายุ17 18 20โอ้โหเยอะมากเลยนี่ป๋ามีอะไรฝาก
ผมไม่อยากใช้คำว่าเซียนนะ
ไว้ให้คิดไหมครับ ครับ
น้องๆที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
จะเช่าพระเข้าไปเนี่ยจะต้องศึกษาให้ดี
ครับ
ว่าเพราะพระรุ่นใหม่มันไม่เหมือนพระรุ่นเก่า
ครับ
ถ้าเราคิดว่าเราเอาไปปล่อยได้
อ่า
ก็ค่อยเช่าไป
ครับ
ไม่ใช่ว่าเช่าไปแล้วไปนอนอยู่ในแผง
ครับ
เงินทุนเรามันน้อย
ครับ
ก็มันเดี๋ยวมันจะ เงินหมุนไม่คล่อง
อ๋อ
ครับ
ให้เอาที่ชอบแล้วก็ให้รู้จริงก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับ
ส่วนพี่ที่เขาเป็นเซียนใหญ่ๆ
ครับ
ก็ว่ากันไปตามเส้นทางของพี่เขา
ครับครับครับผมโอเคครับขอบคุณครับป๋าครับ
ครับผม
ครับ
มาเยี่ยมชม
เอาเมื่อกี้ก็ได้ข้อคิดนะครับในการเช่าพระ แล้วก็ในเรื่องของ มุมมองของเด็กรุ่นใหม่ที่จะมาเช่าพระนะครับพอดีป๋าเขาก็เตือนว่าต้อง สำคัญคือต้องมีความรู้นะครับแล้วต้องใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนนะครับแล้วก็ดู ถ้าโอเคคุณอยากจะเช่าแพงกับเซียนอย่างก็แล้วแต่นะครับก็ไม่ได้มีข้อห้ามแต่ว่าพยายามศึกษาเช่ามาต้องศึกษาให้ดีนะครับ
อยู่ในคลิปอะไร
โอ้โหอันนี้ของป๋าเขาเพียบนะมาต่อรองได้เลยนะครับ โอ้โหนี่หลักร้อยพุทธคุณหลักล้านเลยครับ
ขอบคุณครับลูกค้าที่เคารพ นี่กินนะ
วันนี้ก็เปิดบินได้เรื่อยๆนะครับ อ๋อป๋าจะหาใช่ไหมครับ เป็น HappyBangpu ครับใน YouTube เลยครับ ภาษาอังกฤษครับ ตัว H โอ้อันนี้พระของป๋าเมื่อเก็บสันตินะครับโอ้เยอะมากจริงๆครับ แวะมาแวะมาครับถนนตำหรุคลองเก้าอะเจอแน่นอนครับ เยื้องๆกับวัดตำหรุนะครับสมุทรปราการ
ตรงข้ามเลย
ตรงข้ามเลยตรงข้ามเลยครับกับวัดตำหรุสมุทรปราการ มาเลือกหาได้เลยนะครับก็ ไม่ซื้อก็ไม่ว่ามาคุยได้นะครับ
ได้ครับได้
มาคุยกันได้ว่ามีอะไรมาแลกเปลี่ยน
ไม่จำเป็นต้องซื้อ
ครับรับเช่าด้วยนะครับใครมีเยอะๆก็ไม่รู้ก็เอามาป๋าก็รับเช่าด้วยนะครับ โอเคเป็นอีกแผงหนึ่งครับที่มาแล้วนะครับต้องแวะครับพระเยอะมาก ตอนนี้ก็แผงสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ผมดู1 2 3 4 5 6ประมาณ7นะครับมีอยู่ประมาณ7 7 8แผงนี่คือยังมาไม่ครบนะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้ครับวันจันทร์จริงๆวันจันทร์เนี่ยก็จะมีเยอะสุดนะครับแต่ว่า ถ้าจะเจอให้ครบทุกคนก็ วันอังคารนะครับเพราะว่าร้านเมื่อกี้ป๋าเขาจะมาวันอังคารถึงวันอาทิตย์วันจันทร์ไม่ได้มาครับก็มาได้ทั้งจันทร์ได้ทุกวันแหละครับจริงๆนะครับใครว่างก็แวะผ่านมาตลาดที่นี่จะเปิดสายนะครับมาสัก10 โมง 11 โมง ไม่ต้องรีบร้อนนะครับพระเยอะนะครับ นี่นะครับเยอะมากนะครับว่ายาวถึงโน่นครับวัดตำรวจคืออยู่ตรงโน้นนะครับตรงข้ามวัดห่างจากวัดตำรวจตรงนี้ห่างมาตรงนี้ประมาณสัก500 เมตรเองนะครับก็จะเจอนะครับแผงพระเยอะจริงๆครับ ครับก็นี่แหละครับแผงพระริมถนนก็เขาเรียกว่ามีดีเหมือนกันนะครับอย่าประมาทนะครับใครอาจจะมองว่าอุ้ย พระดูแล้วเป็นพระสนามอะไรทั่วไปอย่าประมาทครับลองมาดูก่อนครับมันอาจจะมีครับเรียกว่าเพชรในตมอะไรอย่างนี้นะครับ ครับก็ผม HappyBangpu นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปไปผมจะพาไปตลาดพระหรือไปสนามพระที่ไหน อย่าลืมติดตามมาครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ